ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย True Corporation เมืองไทยประกันชีวิต มหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ 6 11-13 มีนาคมนี้ ณ หาดใหญ่ฮอลล์เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
คุณผู้ชมคะจบกันลงไปแล้วค่ะกับงาน Money Expo นะคะที่พัทยาครั้งที่ 6 ครั้งนี้เรียกได้ว่าธุรกรรมนี่ทะลุเป้ากันเลยทีเดียวนะคะจากยอดผู้เข้าร่วมใช้บริการในงานเนี่ยกว่า 15,000 คนด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามีสีสันมาทิ้งท้ายกันค่ะกับงานมหกรรมการเงิน Money Expo พัทยาค่ะ
ถ้าจะบอกว่าเรื่องการเงินกับดิจิทัลเข้ากันได้ยังไง งานมหกรรมการเงิน Money Expo พัทยาครั้งที่ 6 สามารถสื่อได้ถึงความพร้อมในการผสมผสานการเงินการลงทุนเข้ากับเครื่องมือสื่อสาร ให้สามารถสั่งการทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส ตามธีมการจัดงาน Digital Life Digital Money ชีวิตดิจิทัลการเงินดิจิทัล โดยเลือกประเดิมจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo ครั้งแรกของปีนี้ที่พัทยาค่ะ
ภายในงาน Money Expo พัทยา 2016 ในครั้งนี้นะคะ ยอดธุรกรรมสินเชื่อบ้านก็ยังคงได้รับความสนใจเช่นเคยค่ะ เนื่องจากเศรษฐกิจของพัทยานั้นมีการเติบโตที่สูงกว่าเศรษฐกิจของประเทศถึง 1 เท่าค่ะ โดยในปีที่ผ่านมาสามารถเติบโตไปได้ถึง 6%ด้วยกัน
วันนี้ก็มาดูสินเชื่อบ้านนะครับ ก็คิดว่าคง น่าจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ เพราะว่ามีหลายธนาคาร แล้วก็ อยากจะมาดูว่า ในยุคดิจิตอลเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารนะครับ
ขอสินเชื่อต่อยอดธุรกิจนะคะ ก็เปิดร้านอยู่ก็พอดีอยากเปิดอีกสาขาอยากขยายร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงเป็นเพราะแบบเห็นเขาบอกว่าอะไรนะมันอนุมัติภายในวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็วันนี้มาเรื่องซื้อบ้านนะครับ แล้วก็ ก็รู้สึกว่า ให้บริการแบบครบ วงจรนะครับ ในหลากหลายนะครับก็เมื่อกี้ก็เห็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินหลากหลายรูปแบบนะครับที่ให้บริการกันธนาคารก็มีมาให้บริการกันเยอะครับผมก็ดีครับผม
อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานมหกรรมการเงินคือความรู้ดีๆจากสัมมนาเปิดเผยหุ้นเด่นปีวอก ที่ได้วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมาร่วมให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเข้มข้นค่ะ การันตีได้จากคิ้วขมวดตั้งใจจดบันทึกและฟังของผู้ร่วมสัมมนาที่ไม่ยอมพลาดแม้แต่วินาทีเดียว
งานสัมมนาครั้งนี้นะคะก็ได้รับความรู้เยอะค่ะ เพราะว่า ปกติก็ลงทุนในพอร์ตหุ้นอยู่แล้วนะคะ มาครั้งนี้ก็วิทยากรก็เป็นกันเอง แล้วก็ผู้อธิบายวิธีการจัดพอร์ตที่เข้าใจง่ายค่ะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ค่ะ
ก็รู้สึกดีนะครับว่าเป็นการที่เปิดมุมมองให้ความรู้แล้วก็ความน่าสนใจของการลงทุนนะครับแล้วก็สามารถกลับเอาแนวคิดเนี่ยกลับไปนำไป ปรับในการลงทุนของตนเองนะครับคิดว่า
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ค่ะมาเที่ยวงาน Money Expo พัทยาในครั้งนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มีแค่เรื่องการเงินการลงทุนเท่านั้นค่ะ เรายังมีการแสดงดีๆจากศิลปินดารามามอบความสุขให้กับพี่น้องชาวพัทยาอีกด้วยนะคะ ส่วนใครที่พลาดโอกาสก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ เตรียมตัวพบกับโปรโมชั่นเด็ดๆกันใหม่ที่งานมหกรรมการเงิน Money Expo หาดใหญ่ครั้งที่ 6 นะคะ ในวันที่ 11-13 มีนาคมนี้ค่ะ พี่น้องชาวหาดใหญ่และชาวภาคใต้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ แล้วพบกันค่ะ
Oh Money Expo.
ค่ะทุกๆครั้งที่มีงาน Money Expo นะคะไม่ว่าจะเป็นที่หาดใหญ่พัทยาหรือเชียงใหม่นะคะที่ต่างๆที่เราไปก็ล้วนแล้วแต่มีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆนะรวมถึงสัมมนาที่จะมาจับทิศทางมุมมองเศรษฐกิจในตอนนั้น และแนะนำคุณผู้ชมว่าควรจะปรับกลยุทธ์อย่างไร และสัมมนานี้เป็นสัมมนาแบบฟรีๆด้วย เดี๋ยวครั้งต่อไปไปเจอกันที่หาดใหญ่นะคะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับทิศทางหุ้นไทยค่ะ